แต่เป้ทำแตกนะทำหายเนี่ยเงินแสนหายไปกับตา
กูไม่เคยทำอะไรแตกหรอก มีแค่มึงเท่านั้นแหละที่ทำแตก
มึงอะไรไอ้เหี้ยกู
มึงอะไรไอ้สัตว์
ไม่ให้ดูอยู่ไอ้เหี้ย
มึงอะไรไอ้สัตว์
แม่มึงอะไรไอ้เหี้ยทุกคนย้อนไปดูคลิปด้วยนะครับที่
มึงอะไรไอ้เหี้ย
ล็อกเวลาไว้
มึงอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรกาก
มึงไงมึงไปเร็วๆดิ กูรออยู่เนี่ย
มึงอยู่หน้ากูไอ้ควายไปเร็วๆเหี้ย
มึงก็เข็นให้กูหน่อยสิ กูปวดขา เร็วกูปวดขา เอ้ยมึงจะแย่งกูไปทำไม กูเอาอันนี้อยู่
มึงยืนอยู่บนตัวรถกูเนี่ยกูจะเข็นไง
ก็ใช่ไงมึงก็เข็นดิ ว้าวว้า
นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเป้ไอ้สัตว์เป็นอย่างนี้ตลอดกูไม่เล่นแน่แล้วไอ้เหี้ยแล้วก็
มึงการตาย